ครับผม
ปูกระเบื้องต่อนะครับตอนนี้
ตายแล้วมึง หัวเกเด้อ บ่ได้เอา กูเรียกกระดาษกูนี่ เอาเลย เอา กูเรียกกระดาษกูนี่มาเข้าโทษ ตายมึง รถถูกเกิน ห่วยเอาเลยพ่อเอาเลย เอาแม่ หัวไม่เปิดเลยเอาเลย เออ ทำไปเลย ทำไปเลยครับคุณ จื้อยาหวยเลย ยา กูเป็นเปิดนี่
ไปบ่ไป
มือ บักนั้นพามาให้หยังกันมา
ไปบ่ไป
บ่ได้มีอะไรมาดอก เอาเลยพ่อเอาเลย เอาเลยเมื่อดีกว่าต้อง เอาเลย
พอพอพอ เมื่อบักเมื่อ
เอาเลยพ่อเอาเลยเออ
แม่หมอนแม่หมอน
ไอ้บุ้ย
ฮะ
กูติดคุกกันกูไม่ได้ตายพลาดคนกูดิ
บังอะไร
ตายพ่อแม่เดี๋ยว
อันนี้
นี่นะครับก็ช่วยลุงนะครับ
ร้องเพลงกางเกง ร้องเพลงวงกางเกง
ลุงกางเกง
ก็ได้แค่มอง แต่ว่ามือต้องไม่ได้
นะครับก็ไปช่วยลุงขน กระเบื้องนะครับ
สวัสดีครับ
ช่วยลุงขนกระเบื้องแล้วก็ขนปูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็แกปวดหลังอะไรแกยกไม่ได้เนาะก็ได้แค่มอง
<laughs>
ลุงยังอยู่ลงตามมือ
แกยกก็พอดีละเดี้ยง
โอ้ เลี่ยงเลยนะครับ
ได้ไปรอบของ
โอ้ ไม่ได้ยกของหนักนานนี่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เหนื่อย
ครับ
ได้ออกกำลังกายด้วย
<laughs> โอ้ไม่ได้ทำอย่างนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะ10 ปี10 กว่าปีแล้วนะ 14 15 ปีแล้ว
อ๋อคือ10 ปีแล้ว ต้นฮักบอกว่าไม่ได้ทำแบบนี้เป็น10
ขนาด
ปีแล้ว
ปูนลูกเล็กๆยังเหนื่อยเลย
อย่าบอกนะวันนี้อยู่กับลุงพลลุงพลให้ทำนู่นทำนี่
ได้
พอกลับไปบ้านก็เอาใหญ่
<laughs> โอ้โห
เอ๊ะคุ้นๆนะ
คุณนะคุณนะครับ
ช่วงนี้คุ้นคุ้นนะ
คุณนะครับผม <laughs> คุ้นมากเลยนะครับ
เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
เป็นไงไอ้หน้าตัวเมีย ใครเสือเปล่า
ใช่
ใครอ้าวอ้าวอ้าว
ว่าเสือ
เลือไม่ใช่ต้นฮักกกอกนะ
เอ๊ะทำไมกล้องสว่างจังเลย
ฮะเขาว่าเสือเปล่า
นี่ทำไมสว่างจังอะ
ใช่
เขาจะว่าเสือแหละ
ป้าเสียหรือเปล่ายิ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับลุง
เอาใครเอาขึ้นอีกแล้วเลยตัวนี้นะ
ฮะ
ผมไม่ งงเขาเลยทำไมเขาเอาขึ้น
มาช้าไปหรือเปล่า
ครับ
ตอนยายวิ่งมาทำไมคุณไม่มาด้วย
ไป นกไทยก่อน
เราก็เลยเห็น
หลบไปหลบไปเมื่อภัยมา นี่นะครับนี่นะครับหลบไปเมื่อภัยมา
ไปเห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีก็เลยหลบก่อน
อ๋อตะกี้ใช่ไหม
<laughs> เออ
ตะกี้นะหลายท่านอาจจะได้ยินเสียงอยู่ในคลิปถ้ามานะ
ว่ายายจะมา เห็นยาย
อาจจะ
เห็นยายวิ่งไป
นี่นะครับหลบไปเมื่อภัยมา
แล้วไม่ปิดเสียงกันเลยบอก
คนเมาเหล้า
ปิดสิครับ
ค่ะติดสิ
มาแถวนี้นะครับคนเมาเหล้านะ
โหว่าจะตั้งใจจะมายกกันแหละ
คนเมาเหล้ามาแถวนี้มาโวยวายอยู่แถวนี้นะครับเราก็เลยไม่ได้ถ่าย
เมื่อกี้มีสถานการณ์ตึงเครียด
นี่ครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เพราะว่าก็ เป็นคนเมานะเมาเหล้าแล้วมาโวยวายนะหลายคนถามว่าเสียงใครเสียงใคร อยู่หน้าบ้านลุงเสียงใครเป็นเสียงคนเมาเหล้านะครับแล้วก็ร้องโวยวายอยู่ที่นี่นะครับ
นี่ครับ นี่นะครับ
อาละวาดอยู่ที่นี่
ใบสักมันหล่นย่างนี่ฮะ
ครับผม
ใบสักมันหล่นในอัน
ฤดูผัดใบมันหรือเปล่าครับลุง
จริงเปล่า มันจะผัดใบตอนเป็นดอกเป็นหมากนี่นะ แล้วมันจะเอาใบไหนไปเลี้ยงหมากมันนะ
<laughs> ก็ยอดอ่อนเนี่ยครับมียอดอ่อนมันละ
มันหักใบหรือเปล่า
ใช่เหรอ
เป็นเสียงคนเมาเหล้าแล้วก็มาโวยวายหน้าบ้านลุงนะ เกี่ยวกับว่าทางไหนเราก็ไม่สนใจ
ต้องไปวิจารณ์อยู่ ไปวิจารณ์
นี่ครับลุงอยู่นี่ครับ นี่ไงครับ
ที่นี่นะ